ครับ
ครับวันนี้มารีวิวอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้เป็น Coleman TOURING DOME LX นะครับ เป็น
Coleman Touring Dome LX
รุ่นพิเศษของเอเชีย ก็คือเป็นสีโอลีฟครับ มาเราจะมาลองกางกันดู
อันนี้ได้ไหมราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
3,900 บาทครับ
3,900 บาท
ใช่
Coleman Olive Touring
เป็นเต็นท์สำหรับ เขาเคลมว่าประมาณ 2-3 คน
2-3 คน
แต่ก็น่าจะนอนได้ประมาณ 2 คนพอดีนะครับ
ใช้ขึ้นที่เร็วอะไรประมาณนั้นเนาะ
ใช่เคลื่อนที่เร็ว
แนวแบบว่าไม่ต้องพะวงเรื่องการกางอะไรมากมายเนาะ
ใช่กางง่าย
กางง่ายแล้วก็ สะดวกในการเก็บการต่างการกางอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับผม แต่ตอนนี้นะครับ แกะไม่ออกครับ
ไม่น่าจะมีอะไรนะ
แค่นี้เอง จะมีถุงนะครับ 2 ชั้นนะครับ เป็น 2ชั้น
ตรงนี้จะมีถุง2ชั้นนะครับ
ปึ๊บ เอาออกมา
เนี่ยนะครับถอดออกมาก็ถอดได้ง่ายๆเลยนะครับน้ำหนักก็
ประมาณ 5 กิโล
ไม่หนักเลยนะครับน้ำหนักเบามากครับ
ประมาณ 5 กิโล
หนักเบามากเลยนะครับ ไม่ได้กางยากเลยนะครับ
ปึ๊บทีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น ถุง
ตัวนี้จะเป็นถุงใส่ตัวเสา
ของ เสาอลูมิเนียม เราก็จะออกมาก่อนอลูมิเนียมก็จะมี อยู่ 4 เสา นี่ก็จะเป็นเสาโดม 2 เสา
นี่เสาโดม
นี่เป็นเสาของ flysheet ด้านหน้า นี่เป็น ตัว flysheet ด้านหลัง
โอเค
เอาไว้ค้ำ
นี่ เริ่มเลยครับ
นี่จะเป็นเสา เอ้ยนี่ก็จะเป็นถุงของสมอ
สมอ อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ถ้าเราไม่มีที่ต่อก็ไม่ต้องใช้ใช่ไหม
ก็ ไม่มีอะไรไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ นี่ก็คือ flysheet ตัว flysheet ที่จะคุม inner อีกทีหนึ่ง ปั๊บ
เริ่มต้นก็กางไอ้นี่ออกก่อนนะ
นะครับ ถูกทางแล้ว ถูกทางแล้วคือจบเลย
โอ้ สีสวยมากเลยนะครับ เป็นสีของ ทหารเนาะสีเขียวขี้ม้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เป็นเขียวเขียวโอลิฟ
เนี่ยนะครับก็คือเสา ของมันนะ โอเค กางง่ายไหมเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้คือโอ้โหแข็งแรงนะครับไม่ใช่
แรงแข็งแรงแข็งแรง
กิ๊กก๊อกนะครับ
เกรดเดียวกัน
โอ
โอเค
เคอยู่นะ
เดี๋ยวเสียบตัวนี้ก่อนครับ ตัวด้านหลังก่อน ตัวด้านหลังก็จะเป็น
ตัวด้านหลังเสียบตรงนั้น
โอเค
แล้วก็เสียบนี่เนาะ
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวเสียบ
เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ
อีกฝั่งหนึ่ง ก่อนแล้วค่อยขึ้นโครง
เดี๋ยวก็ไขว้ไว้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ เสายังไม่ตึงเลยนะครับใส่ก้านไปก่อน โอเค อ่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยเสียบขึ้นโครงได้เลย
เสียบโครงมาเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้ก่อนไหมตัวนี้
ได้ทั้งสองเลย
ก็แค่
ขึ้นเลย
ดูตำแหน่งของตัว แกนเสามันเนี่ยนะครับแล้วก็ทิ่มเข้าไปในรูของเสา แค่นี้เอง แค่นี้นะครับแล้วก็ จับแกนกลางของมัน อันนี้ก็คือ จับแกนของเสานะ
แล้วก็ติด inner เต็นท์
ติดแป๊กเข้าไป inner เข้าไปนะ
เดี๋ยวฝากฝั่งนี้หน่อย
แล้วก็อันนี้ก็ใส่ inner เข้าไป inner มันก็โอ้
มีประมาณ
เป็น
สีขาวไม่ใช่นะครับสีขาวจะเป็นตัวของ ตัวไฟชีต
คือบอกว่ากางง่ายง่ายง่ายมากเลยนะครับ ไม่ได้กางยากอะไรเลยเนี่ย Coleman Touring
ตัวริงโดม
Dome
LX
LX นะฮะ
ใช่ถ้าเป็น ST นี่จะนอน 1-2 คน
กางง่ายมาก นะครับ ราคา 3,900 บาท ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ สำหรับสายทัวริงนะ
โอ้
เหมาะแก่การใช้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
บายมาก เต็นท์เปิดได้2ชั้นนะครับก็คือ
สองด้านใช่ไหม
ใช่ เข้าได้ทั้งด้านหน้าและหลังแล้วก็มีมุ้ง ปกติ
อันนี้คือเสาของอะไรครับ
เสาไฟชีตครับ
อันนี้เสาไฟชีต
เป็นตัวเทเลสด้านหน้า โอเคเดี๋ยวช่วยหน่อย เสียบเข้าข้างๆนะ จะมีตัวด้านข้าง
นี่เราก็จะเสียบตัว เสาของตัวไฟชีตด้านหน้านะฮะ เสียบเข้าไป ก็วางลงเฉยๆเนี่ยนะ
วางลงแล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวนึงอยู่ฝั่งนู้นสีเทา
ก็เกี่ยวเลยนะ
เกี่ยวกับตัวสีเทา
โอเค
โอเค ได้ไหม
ได้แล้ว
โอเค ไม่เข้า
อ่ะ ดึงรัดนึง
ตามมาเลยครับ เสียบแค่นี้เอง เสียบเข้าร่องมา
เสียบกันโคลงเข้าไปมันจะมีรูของมันอยู่นะครับ ไม่ได้ยากเลยง่ายมากเลยนะครับ กางได้ง่ายมากมาก
แล้วเราก็จะมากาง
อันนี้คือไฟชีต
ใช่ตัวไฟเช็คคุม
ไฟชีตก็คุมไปได้เลย
สังเกตง่ายๆคือด้านหน้ามันจะมีสีขาวอ่ะ เนี่ย
ด้านหน้าจะมีสีขาวนะครับก็คุมไปเลย นี่นะครับ หลบก่อนครับหลบก่อนครับหลบก่อน หลบกันหลบหลบกันหลบกันเดี๋ยวกางเสร็จค่อยเข้ามาครับ สีขาวจะอยู่ด้านหน้านะครับ
ขยับหน่อย
ขยับให้เข้าทิศทางมันนิดนึงนะฮะ
ตัวลิง จะอยู่ด้านข้างนะครับพอเราทำ เสาขึ้นมา แล้วก็มาไล่ติดตีนตุ๊กแก
โอเคเอาเลยครับ
เยอะแยะไปหมดตีนตุ๊กแก
เราอาจจะไม่ตอก สมอนะครับ เราอาจจะแค่กางแล้วก็ยึดตัว ตีนตุ๊กแกอะไรแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
ใช่ใช่ อาจจะตอกนิดหน่อย ต้องตรวจ
นี่เรากำลังกางตัว ตีนตุ๊กแก แล้วก็รัดตัว ไฟชีตอยู่นะครับ
เอาไว้สำหรับกันลม กัน ฝนพายุอะไรอย่างเงี้ย
นอน 2-3 คนได้สบายครับไม่ใช่ปัญหาเลย
แล้วเราก็มาไล่
ติดตีนตุ๊กแก
ใช่ติดตะขอตาม
ติดตะขอตามตำแหน่งของมันนะฮะ
มุมต่างๆ
นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับคอสโดม Crossdome Touring UV Pro Dome LX นะครับ
สีโอลีฟสีใหม่นะครับ
สี olive สีใหม่ ลองเลือกใช้งานกันได้ตามใจชอบได้เลยนะ ตัวนี้ถือว่า
ตอบโจทย์นะ
ตอบโจทย์สำหรับสาย touring สายเคลื่อนที่นะ ดีมากครับ
อันนี้ไม่ได้คัดเลยนะครับนี่ไม่รู้ถึง5 นาทีหรือเปล่า
ประมาณตอนนี้กางมาประมาณ 10 นาที uncut เลย ประมาณนั้น สวยมากครับ สีสวยน่าใช้มากเลยอะ
7 คนนั้นอีกอันหนึ่งครับอันนั้นเป็นคอสโดมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ Touring Cross Dome LX
มุ้งก็จะมี2ชั้นนะครับ เราจะเปิดตรงนี้โชว์ตะเกียงได้
ใช้เวลากางประมาณ 10 นาที แค่นั้นเองนะฮะ
เราจะโชว์ตะเกียงได้
ข้างในก็จะมีมุ้งนะฮะ มีรั้ว มีมุ้งแล้วก็มี <laughs> โลโก้ Coleman เบี้ยวนิดนึง
เอียงๆหน่อย
แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
เขาน่าจะตั้งใจทำ
มันน่าจะเป็น signature ของเขานะฮะ
สูง 175 นะครับ เหลือนะครับ เหลือนอนอีกคนหนึ่ง
ตัวเต็นท์สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
110 เซนติเมตร
ตัวเต็นท์สูงประมาณ
1 เมตรนั่งได้
110นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวง่ายๆนะครับ กางประมาณ 10 นาทีเท่านั้นนะครับ ก็จะได้เต็นท์ พักผ่อนที่สวยงามมากๆเลยนะ โอเค ไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้